สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาทำต้มจืดแตงกวาค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำแล้วก็ใส่กระเทียมบุบลงไปนะคะนิดหน่อยจ้า2 กลีบจ้าแล้วก็ซีอิ๊วขาว เพื่อเพิ่มรสชาติเขาค่ะ พอน้ำเราใกล้จะเดือดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ดิฉันมีหมูสับแล้วก็หมักใส่ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ผงนัวแล้วก็พริกไทย ขยำใส่ถุงมันจะ ยังไงล่ะมันจะแบบว่ามันจะเหนียวหนึบจะอร่อยมากจะนุ่มเด้งค่ะ จากนั้นพอน้ำเขาใกล้จะเดือดนะคะดิฉันก็จะทำแบบนี้จ้ะ ตัดถุงเลยเพื่อนๆ ตัดถุงแล้วเราก็บีบไปค่ะ บีบแบบนี้ค่ะ บีบไปเรื่อยๆจะทั้งหมดจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราบีบหมูเด้งไปแล้วนะคะ ดิฉันก็จะใส่ วุ้นเส้นไปเลยค่ะวุ้นเส้นแช่แล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะรอให้น้ำแกงจืดเขาเดือด แล้วเราก็จะ มาปรุงกันค่ะว่าเป็นยังไง เราปั้นลูกเล็กๆหมูเด้งนะคะเราทำหมูเด้ง ลูกเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็พนันเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าเป็นยังไงค่ะเพื่อนๆ รสชาติโอเคค่ะ ขาดอย่างเดียวขาดผงนัวจ้ะ ใส่ผงนัว พอเขาเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราช้อนฟองออกนะคะเพื่อนๆ น้ำเขาจะได้ใสค่ะ เราจะซ้อนฟองเขาออกก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่แตงกวาไปค่ะ ใส่แตงกวาไปเลยค่ะเพื่อนๆ แตงกวาเราก็จะให้เขาเดือดพุ่งเดียวนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาจะได้ไม่เละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดอีกพุ่งหนึ่งค่ะ ง่ายๆค่ะสไตล์วาซ่าเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉันใช้ความเค็มของ ซีอิ๊วขาวนะคะ ก็ จะได้รสชาติดีมาก ถ้าเพื่อนๆใส่เกลือนิดหน่อยก็โอเคไม่เป็นไรจ้าพอเขาเดือดแล้วนะคะ พอเขาเดือดพุ่งเลยก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยต้นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอเราใส่ต้นหอมแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เราก็จะปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไง ค่ะเพื่อนๆ แกงจืดหมูเด้ง แตงกวาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ